แต่วันนี้อยากจะบอกว่า ปฏินวิทย์รอดบางยางนะครับ นะติดต่อผมได้ นะทุกเวลาเพราะเราคิดว่า เรามีเรื่องต้องคุยกันนะครับ หนึ่ง ทำไมต้องไปพบปอ นะครับที่ปั๊มน้ำมันกับพวกในเวลาตีสอง สอง วันนี้เรือเนี่ย ขายให้ใครกันแน่ ขายให้อู๊ด หรือว่าฝากอู๊ดไว้ นะครับเพราะตอนแรกมีข้อมูลว่า เรือลำนี้มีการขายคุณชัดตลาดไทย นะไป เรือลำของน้องแตงโมที่เกิดเหตุเนี่ยหลังจากรับคือมาจากเจ้าที่ตำรวจ นะครับนะสภ.เมืองนนทบุรีเนี่ย ก็มีการบอกว่าเอาไปขายคุณชัดตลาดไทย นะตกลงเนี่ยเรือลำนี้ก็ขายให้กับใครหรือยังหรือฝากอู๊ดไว้ ที่อู่เก็บเรือหรือเปล่า นะอันนี้ก็ ฝากก๊อฟนะติดต่อพี่ได้ทุกเวลานะครับเรามีเรื่องต้องคุยกันเนาะ นะครับเรามีเรื่องต้องคุยกัน มีผู้สื่อข่าว หลายช่องเนาะ ในการโทรหาคนบนเรือเนี่ยนะครับ นะ มีทั้งเพจตำรวจ ชื่อดังนะ ตาอ้วนเนี่ยคนหนึ่งนะดาวแปดแฉกเนี่ยมีการโทรหาคนบนเรือด้วยนะครับ นะ มีทั้ง นะพิธีกรชื่อดัง นะครับมีพิธีกรชื่อดัง มีทั้งตำรวจระดับผู้การจังหวัด ระดับ ผู้กำกับ นะ รวมทั้งพนักงานสอบสวนด้วย พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ คดีของนายแซนเนี่ยแปลกมาก มีแต่ตำรวจโทรหา พันตำรวจโทเทนหงทองนะครับร้อยเวรคดีนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับไปดำรงตำแหน่งเป็นหน้าห้องของ วิษณุฉิมตระกูลที่เป็นรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ แปลกไหม ชุดทำคดีของแตงโมชุดเก่า มีร้อยตำรวจเอก วิษณุฉิมตระกูล มีเขมชาติ ซึ่งเป็นลูกน้องของวิรศักดิ์ นะครับหรือที่เป็นพ่อตาของนายปอเป็นพ่อของ อ่าพิชัยนะ นะครับหรือพี่ยาวนะครับ เขมชาติคนทำคดีของดีไอนะครับนะชุดเก่านะ ก็เป็นลูกน้องของพ่อตาของปอ นะครับ ตัววิษณุฉิมตระกูลก็เป็นรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็ไปเอาอุเทนหงทองพันตำรวจเอกหงทองซึ่งเป็นร้อยเวรคดีของสภ.เมืองนนทบุรีและเป็นร้อยเวรคดีแตงโมนี่แหละนะ นะครับ เอามาอยู่หน้าห้องของวิษณุฉิมตระกูล อังสุเกะ นะครับก็เป็นคนทำคดีนี้ก็เอาสำนวนไปไม่ยอมส่งมอบให้กับ นะครับ ชุดพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรม วันนี้นัดมีการส่งมอบ นะครับสำนวนให้กับทางพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรม ก็ไปเบิกมาแล้วแต่ไม่เอามามอบ กลับบอกจะไปตรวจก่อน พี่น้องประชาชนคนในประเทศ มีการไปเบิกสำนวนเก่ามาแล้ว แต่ไม่ยอมมาแต่วันนี้นัดมีการส่งมอบกันก็เบี้ยวไม่มาส่งมอบให้กับ ชุดใหม่ เป็นเรื่องที่แปลกไหมครับนะ แล้วบอกว่าเอาสำนวนเนี่ยไปไว้ก่อน เอาไปเนี่ยท่านอย่าคิดว่าเราไม่รู้นะครับว่า เอกสารทั้งหมดมีกี่หน้ามีกี่แผ่นนะ นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่ามีเอกสารทั้งหมดกี่หน้ากี่แผ่น นะ ท่านอย่าทำเรื่องยากนะไอ้ท่านอย่าทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากเลยนะครับนะผมเรียนอย่างนี้ครับว่าท่านอย่าทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากนะครับ เอาสำนวนไปมอบให้ดีๆนะ ปัญหาก็ไม่เกิดนะครับ แต่ถ้าท่านยัง นะครับ ยังจะเอาสำนวนเนี่ยครับ นะไปเก็บเอาไว้แล้วก็ไม่ยอมส่งมอบให้กับ นะครับชุดใหม่นะ ท่านต้องระวังนะครับ นะ โอกาสที่ท่าน นะครับ จะโดนคดีมีสูงนะครับผมเรียนให้ทราบนะครับ นะผมไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ผมเป็นนักร้องนะครับต้องบอกก่อนผมเป็นนักร้องนะ แล้วผมบอกให้เลยว่า ผมร้องทั่วไทยนะครับต้องบอกก่อน ทีนี้เมื่อเวลาตำรวจนำตัวไปส่งอนามัย อนามัยก็ไม่มียารักษาอนามัยก็ไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาในการรักษา จึงได้มีการ ส่งตัวกลับมายังที่บ้าน นะครับ พอเวลาเกิดเหตุ ก็มีการคุ้มข้างนะครับ คุ้มข้าง ตำรวจก็เอาไปส่งอนามัยอนามัยก็ส่งกลับมา มันทำให้ตำรวจนะครับ ก็ต้องระมัดระวังตัวเพราะไม่รู้ว่าจะถูกทำร้ายเมื่อไหร่นะครับ ต่อมาก็ได้มีการส่งไปยังโรงพยาบาลบางจากนะครับโรงพยาบาลบางจากก็เป็นสถานพยาบาลที่มีแพทย์ นะครับทางด้านจิตเวชมีเพียงท่านเดียวนะครับแต่ผู้ป่วยเนี่ยมีจำนวนมากนะครับ ถ้าจะไปโรงพยาบาลในเขตกรุงเทพมหานครก็คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลบ้านะครับจะต้องผ่านโรงพยาบาลบางจากก่อน ก็หมอก็มีท่านเดียว ผู้ป่วยก็มีจำนวนมากไม่เพียงพอต่อการรักษา ดังนั้นเนี่ย จะไปส่งที่โรงพยาบาลในเขตกรุงเทพมหานครก็ไปไม่ได้เพราะว่าจะต้องถูกส่งตัวกลับ ปัญหาเช่นนี้นะครับ ก็ฝากถึงรัฐบาลฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ ผมคิดว่ามันจะต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาผู้ป่วยยาเสพติดในขณะนี้นะครับเต็มพื้นที่ไปหมดนะครับในฐานะเป็นผู้เสพนะครับไม่ใช่ผู้ค้านะ การตัดวงจรอุบาทของกระบวนการค้ายาเสพติดในขณะนี้ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มีที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับเป็นตำรวจระดับพันตำรวจเอกนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนหัวหน้ากระบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ของประเทศนะครับซึ่งนะครับเรามีหลักฐานนะครับว่าระดับพันตำรวจเอกระดับผู้การจังหวัดนะครับนะในพื้นที่นะครับนะแห่งหนึ่งใน ประเทศไทยนะครับนะในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มีการรับเงินรับทองจากกระบวนการค้ายาเสพติดมีการสนับสนุนระดับผู้การจังหวัดให้การสนับสนุนพ่อค้ายาเสพติดนะครับนะ มีการ เรามีภาพหลักฐานทั้งหมดนะครับเราส่งไปยังหน่วยการกลางเนี่ยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการ โยกย้ายข้าราชการตำรวจที่ประพฤติชั่วในการสนับสนุนกระบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะ ผมก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนครับว่านี่เราขนาดว่าเรามีหลักฐานระดับพันตำรวจเอกนะครับเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดนะครับ นะผู้การจังหวัดแทนที่จะดำเนินการนะครับส่งรายชื่อโยกย้ายออกจากพื้นที่กลับให้การสนับสนุนนะครับพันตำรวจเอกท่านนี้นะโดยร่วมมือกับนะครับสนับสนุนในการปล่อยให้พ่อค้ายาเสพติดเนี่ยครับเหิมเกิมอยู่ในพื้นที่ทำการปล่อยยาอย่างเป็นล่ำเป็นสันโดยไม่แยแสความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่อย่างใดนะ เรื่องนี้นะครับผมก็ได้มีการส่งไปยังหน่วยงานต่างๆหลายแห่งนะครับก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองที่ดีแล้วก็กระบวนการเหล่านี้ก็ยังขายยาอยู่ทุกวันนี้นะครับโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะก็ฝากถึงนะครับรัฐบาลนะครับที่มุ่งมั่นที่จะดำเนินการเนี่ยนะครับคุณรู้ไหมครับว่าวันนี้นะครับมีระดับพันตำรวจเอกมีระดับพลตำรวจตรีให้การสนับสนุนพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ของประเทศในการค้ายาเสพติดนะครับนะส่วนจะเป็นใครนั้นท่านก็ลองไปถามนะครับ นะเลขาธิการ ปปสดูนะครับว่าผมได้ส่งข้อมูลนี้ไปให้ท่านเลขาธิการปปสนะครับพี่หลวงนะครับท่านพนุรัตน์หลักบุญไปแล้วนะครับนะแล้วก็ส่งไปยังผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแล้วนะครับก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดในการปราบปรามกระบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ของประเทศที่มีระดับพันตำรวจเอกเป็นหัวหน้ากระบวนการแล้วก็มีพลตำรวจตรีระดับผู้การจังหวัดให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับนะอันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับ พี่น้องประชาชนครับ เมื่อวานนี้ในเขตคลองลึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ กระบวนการ คอลเซ็นเตอร์นะก็มีการอย่างที่ผมเคยกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่ากสทช.ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ ให้การสนับสนุนกระบวนการค้ากระบวนการ คอลเซ็นเตอร์ทางด้านฝั่งคลองลึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วมาอย่างยาวนานโดยมีการตั้งเสานะครับ เสาอินเทอร์เน็ตนะครับอยู่ริม ชายแดนในเขตอำเภอคลองลึก อำเภออรัญ ในเขตคลองลึกนะครับตำบลคลองลึกอรัญประเทศแล้วก็จังหวัดสระแก้ว ปรากฏว่า เราก็ได้มีการบูรณาการกันระหว่างกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง แล้วก็กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธร นะครับภาคสองนะ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า กระบวนการ คอลเซ็นเตอร์ของปอยเปตในตึกสิบแปดชั้นและตึกยี่สิบห้าชั้นนะ จะมีกระบวนการที่เรียกว่า บัญชีม้าโดยการเปิดบัญชีนะครับธนาคารสาขาต่างๆทั่วประเทศพร้อมเปิดซิมการ์ดนะครับแล้วก็ไปสแกนหน้าที่ปอยเปตโดย การข้ามนะครับข้ามแดนช่องทางธรรมชาติโดยจุดที่ผมเคยเรียนไปแล้วว่ามีทั้งหมดหกจุดในจุดของภาคเอกชน แล้วก็มีฐานพรานนะครับคอยกำกับดูแลนะซึ่งกองกำลังบูรพานะครับเป็นผู้รับผิดชอบ ต่อมาเนี่ยได้มีการบูรณาการกันระหว่างตำรวจทหารนะครับสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นมีการจับนะครับกระบวนการต่างๆได้นะครับแทบจะทุกวันนะซึ่ง ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่อมีการจับกุมในเขตคลองลึกอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว กระบวนการสแกนหน้านะครับ ก็มีการไปช่องทางธรรมชาติช่องใหม่ก็คือช่องตาพญานะ ก็อยู่ในจังหวัดสระแก้วเช่นเดียวกันแต่ไปอยู่ในช่องทางตาพญานะครับก็ต้องแจ้งว่าการกระทำของ บุคคลที่นำพานะครับบุคคลที่เป็นบัญชีม้าเข้าไปสแกนหน้าในปอยเปตเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่หยุดดำเนินการเพราะว่าอะไรรู้ครับ เพราะว่าค่าตัวตอนนี้มันสูง คนที่ไปเปิดบัญชีม้ากับพวกคอลเซ็นเตอร์ในเขตปอยเปตเนี่ย ซึ่งข้ามช่องทางธรรมชาติได้เนี่ยนะครับโดยการเล็ดลอดไปช่องทางอื่นๆเนี่ย ค่าเปิดบัญชีตอนนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นห้าเท่านะห้าเท่า ในปอยเปตเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะคือเอาคนไทยมาหลอกคนไทยแต่ถ้าเป็นในพม่านะครับก็จะเป็นคนจีนเอามาหลอกคนจีนนะ